พนมมือสวด Svākkhāto bhagavatā dhammo. Bhagavato sāvakasaṅgho. Āmi. เดี๋ยวทั้งหมดลง ด้วยสถานการณ์โรคติดต่อไวรัสโควิด-19 นะครับ หรือโควิด-19 มีความน่ารักในตัวเอง นั่นก็แสดงว่าพร้อมที่จะเรียนแล้ว ใครที่มีความสามารถด้านไหน นักเรียนจงเตรียมความพร้อมเอาไว้นะครับ
ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล 5 วัดสุโขมนอก บุคลากรทางการศึกษา น้องๆ ลูกๆ หลานๆ หรือใครไม่เคย ม.5 เล่นเกมบ้างไหมลูก ไหน ม.5 ของคุณลุงเจษฎา คุณลุงผู้ว่า ฝากห่วงใยถึงลูกๆ หลานๆ ฝากห่วงใย เชื่อฟังสิ่งที่คุณครูบอก ช่วงนี้น้องๆ ลูกๆ หลานๆ จะต้องทนกันสักนิดหนึ่งนะครับ เรียนเนี่ย เรากลัวคุณครูมากกว่ากลัวคุณพ่อคุณแม่ การให้เด็กๆ ลูกๆ หลานๆ เนี่ยมาเรียนที่โรงเรียนเนี่ย เป็นของขวัญให้เขา มั่นใจแล้วก็เชื่อใจว่า เราจะเปิดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ได้เต็มรูปแบบ แล้วก็เชื่อใจว่าน้องๆจะได้กลับมาสู่ชีวิต ของความเป็นนักเรียนนะครับ จะได้เจอเพื่อนเจอฝูงแล้วก็ได้เรียนอย่างเต็มรูปแบบนะครับ มาตรการเหล่านี้เนี่ยจังหวัดสงขลาตั้งจังหวัดสงขลานี่ก็จะมี โดยถ้าเกิดท้องถิ่นก็ให้ท้องถิ่นช่วย ถ้าเกิดส่วนของการศึกษาอื่นไม่ว่าจะเป็นของการศึกษาเอกชน การศึกษาของพื้นฐานหรือการศึกษามัธยมศึกษา หรือแม้แต่ อาชีวศึกษาเนี่ยก็จะมี คณะกรรมการที่ออกไปหมั่นตรวจนะครับ ประเมินผลเป็นระยะระยะนะครับ
ก็คือทั้งเด็กทั้งผู้ปกครองก็คือมีความมั่นใจกับมาตรการของเรา
มีความมั่นใจครับ และเราเชื่อมั่นว่าเราจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ด้วยดีนะครับ น้องๆจะได้ มีชีวิตที่เป็นปกติตามวัยเขาสักครั้งหนึ่งนะครับ ก็ยินดี วันนี้ก็ฝากยินดีกับผู้ปกครองของนักเรียนวัดหัวป้อมนอกนะครับ วันนี้เขาได้มีรอยยิ้ม ได้เห็นน้องๆแล้วเขามีแววตาที่เป็นประกายเชื่อว่าเขาควรก็รอเวลาที่จะเปิดเรียนก็จะได้มีชีวิต ตามวัยของเขาอย่างสมบูรณ์